สวัสดีครับเซลล์แจ็คครับผมคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอเมือง นะครับ วันนี้นะครับวันที่ สอง มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เริ่มต้นเดือนมิถุนายน นะครับ ส่งมอบรถแทรกเตอร์นะครับ รุ่นยอดฮิตนะครับ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ บ้าน ไอ โนนสว่างนะครับตำบล เสาธงชัยนะครับอำเภอกันทรลักษ์ กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ เกือบสุดเขต นะครับ ตัวนี้เกือบมาหอดเกือบหอดเขาพระวิหารนะครับ นะครับ เปลี่ยนทิศทางมามาส่งทางนี้นะมามาส่งทางนี้บ้างนะครับ นั่นละบ่ค่อยได้มานะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เพิ่นเอาแต่ใบมีดนะครับ กับผานบุกเบิกนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่นสิเน้นแต่ งานมั่น เป็น งานเป็นงานเป็นงานไร่นะครับ เป็นงานมันสำปะหลัง นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสน สามพันห้าร้อยบาท ฟรีดาวน์ นะครับ ขออนุญาตอัปเดต โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นำละกันนะครับ โปรนะครับ แทรกเตอร์ แอล สามสิบสอง แอล สี่สิบ นะครับ ยังฟรีดาวน์อยู่ด้วยครับเด้อ นะครับ ก็จะเป็น แอล ห้าสิบ นะครับกับอยู่ใจอยู่ประมาณประมาณห้าพัน นะครับ ตัวนี้เป็นฟรีดาวน์นะครับ เป็นเป็นลูกค้าเกรดนะครับพันเก่าเพิ่นมีอยู่แล้วเพิ่นเป็นลูกค้าเกรด A นะครับลดดอกเบี้ยบาทหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้เพิ่นเอาแบบบ่มีงวดย่อยนะครับจ่ายเป็นรายปีเลย ปีละ แสนสองหมื่นสองพัน ห้าร้อยบาท นะครับเจ็ดปี นะครับบ่มีงวดย่อย นะครับสำหรับลูกค้าที่ว่าบ่ต้องการงวดย่อยนะครับ นะครับก็คือ นะครับลูกค้าเกรดนะครับ ลูกค้าเกรด เพิ่มดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า นะครับบ่ต้องมีงวดย่อย หรือว่าจะเป็นอีกเรทดาวแบบหนึ่งนะครับ เป็น ดาว รายปีล่วงหน้านะครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่เงินดาวเนี่ยนะครับ หรือว่าจะดาว
หลายแห่งนี้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่มีงวดย่อย
ว่าสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนครับ
สำหรับเดือนนี้ก็มีฟรีดาวแต่ว่า บ่มี ยกเลิก บัตรน้ำมันนะครับ บัตรน้ำยกเลิกบัตร บัตรเติมน้ำมันนะครับ
แบบหน่อยบ่ตัวนี้ ยี่สิบสองอยู่ ของมันละดิ ตรงดุน
ผานบุกเบิกครับหรือว่าเป็นผาน C นะครับ
ให้อยู่ป รับง่ายถอดง่ายแต่ว่าหลายถอด
ดีพี สองสองสี่ อี Heavy พัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นผานใบยี่สิบสอง ยี่สิบสองนิ้วนะครับ
พอเวลาถอดโอเคผ่านสามหน้ามันมันเสียง่ายไปอยู่ปุ่นมันมีแต่ตรงหูผีมันต้องออก
สี่ใบ
แต่ลูกหนึ่งพันหนึ่งเป็นผ่านสำรอง
แอลสี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับเครื่องสามสูบสี่จังหวะนะครับแปดเกียร์ด้านหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง
ก็เลยไม่ต้องปลดออก ผ่านสำรองเลย
นะครับใครสนใจนะครับสอบถามเซลล์แจ็คได้เลยครับผม นะครับ นะครับ ตั้งค่าไถ่นะครับเรียบร้อยก็จะออกมาส่งประมาณนี้ครับ อ่า
แต่คนหาลอยไปบอลก็รู้ว่าได้แล้ว อยู่พุ่นแล้วอยู่บ้านหัวเรือลูกจากเขานะ คนละบ้านของเดียว
อีกขั้นหนึ่ง
หน้าหลายๆนะ
นะครับตัวนี้เป็นเป็น ขั้นเก่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ เป็นเอากับเสื้อแจ็คตั้งแต่สองปีที่แล้ว นะครับสภาพยัง ดูดีนะครับ
แต่งานโหดครับ
ใช้งานโหด <laughs> อ่านี่ครับเจ้าของรถเพิ่น นะครับพี่สุรศักดิ์นะครับ มันมีครบวงจรเลยมีทั้งรถเกี่ยวรถไถนะครับ เพิ่นว่าสิเอารถเกี่ยวอยู่ว่าซั่น <laughs>
แต่แต่เราเกี่ยวไม่แต่ว่าเขาเป็น
โอ้ยคนมัน
เข้าแล้ว
คนมันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะนี่ติละ นะครับ
อุ้มมาใช้ว่าอุ้มมาใช้โล
ลูกค้าเกียรติลูกค้าชั้นเยี่ยมนะครับ อนุมัติง่ายออกง่ายอนุมัติไว
ถอนนี่ถอน
โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์นวลเพ็ญ พอเป็นสีไอ้ก็ฝากหักน้องฟังไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจด้วยความยากจน พอเป็นสี